สวัสดีครับนักศึกษาม.6 8D ก็วันนี้เรามาดูในคลิปสรุปตามหนังสือภาษาอังกฤษคลิปที่1นะฮะ ก็เปิดไฟล์ที่อยู่ในบล็อกนะฮะที่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ ก็มาตรฐานการเรียนรู้อันที่บทที่1ก็ เกี่ยวกับงานอาชีพนะฮะที่ตัวบ่งชี้เราจะต้องรู้ถึงศัพท์ นะแล้วก็การสนทนาการเจรจาต่อรอง ก็ อันที่สองไม่รู้จะเกี่ยวกันแล้วว่านะฮะเธอบอกว่า เพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนก็ มีผู้แนะนำตัวเองสนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูล ความรู้เกี่ยวกับประเทศในกลุ่มอาเซียนแนะนำสินค้าและบริการแหล่งท่องเที่ยว นะฮะสถานที่สำคัญศิลปะวัฒนธรรม ก็ เราก็ดูนะฮะผมก็จะสรุปให้นะฮะ ก็ บางคนที่อาจจะกลัวอ่านไม่ทันนะฮะหรือพื้นฐานภาษาอังกฤษน้อยมากๆ ก็อันนี้นะฮะ greeting greet แปลว่าทักทายนั่นเองนะฮะ greet เป็นกริยา G R E E T greet เป็นกริยาแต่เมื่อเราใส่ ing มันก็จะกลายเป็นคำนามที่เรียกว่า gerund นะฮะ ก็มาดูคำว่า formal formal มาจาก form F O R M form นักศึกษารู้จักนะฮะใส่แบบฟอร์ม หรือกรอกแบบฟอร์มนะ นั้น formal เป็น adjective ของคำว่า form form แปลว่ารูปแบบนะ formal คือเป็นรูปแบบ formal greeting จึงหมายถึงการทักทายที่เป็นรูปแบบหรือการทักทายที่เป็นทางการนั่นเอง นะ อันนี้ A เขาบอก good morning ก็ B ก็ตอบแบบเดียวกัน good morning นะฮะ morning ภาษาอังกฤษก็เริ่มแต่ประมาณ6โมงเช้าถึงเที่ยงนะฮะ มาอันที่2 good afternoon นะฮะ A พูด good afternoon B ก็พูด good afternoon นะฮะ ก็เป็นหลังเที่ยงจนถึงประมาณ4โมง5โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือ ช่วงบ่ายก็คือหลังเที่ยงไปจนถึงก่อนตอนเย็นนะฮะ ต่อมา good evening นะฮะ ก็ A พูด good evening ก็ B ก็ good evening นะ อันนี้ก็ นี่มันต่างประเทศนะที่บอกว่า good evening เนี่ยหลัง6โมงเย็นถ้าเมืองไทยเนี่ย 4-5 โมงก็ถือว่า เย็นแหละก็เป็น 4-5 โมงเย็นอะไรก็ได้นะถ้าเอาตามหนังสือก็6โมงเย็น ถ้ามืดค่ำไปแล้วก็เป็น good night นะก่อนนอน night ที่ว่ากลางคืนนะ N I G H T เมื่อกี้นี้พูดถึง formal ตอนนี้ก็มาดู informal greeting นะ formal เมื่อกี้เรารู้แหละมาจากคำว่า form ที่แปลว่ารูปแบบ formal เป็นคำคุณศัพท์หรือ adjective คือการคำคุณศัพท์หมายถึงคำที่ใช้ขยายคำนามนะ greeting เราบอกไปแล้วเป็นคำนามที่เป็น gerund นะ ก็ ถ้าคำอะไรที่เป็นคำคุณศัพท์แล้วใส่ in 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 ข้างหน้า in ธรรมดาตามประโยคมันจะหมายถึงข้างใน แต่ถ้า in มาอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ได้แปลว่าข้างใน แปลว่าไม่หรือตรงข้าม ก็คือการทักทายที่ไม่เป็นทางการไม่เป็น formal นั่นเองนะก็ A พูดว่า hello B ก็ hello นะก็ hello นะฮะถ้าพูดต้องอ่านให้ถูกก็คือ hello นะ B ก็ hello หรือ A ทักว่า hi B ก็ hi สวัสดีเหมือนกันนะฮะทีนี้ถ้าหลังจาก after แปลว่าภายหลังนะ after นะแปลว่าภายหลัง after greeting การกล่าวหลังจากการทักทาย A อาจจะพูดว่า how are you นะคุณสบายดีไหม ก็อาจจะตอบว่า how are you กลับก็ได้ หรือจะตอบตามนี้ก็ได้ I'm fine, thank you, and you นะ I'm fine คือผมสบายดีนะฮะ thank you ขอบคุณครับที่ถาม and you แล้วคุณล่ะเป็นไงบ้างครับนี่ถ้าตอบอันนี้ก็ตอบ I'm fine, thank you ผมสบายดีนะครับขอบคุณครับนี่นะแต่มันจริงๆมันก็ไม่ต้องพูดแบบนี้หรอกนะ อันนี้มันก็ดูเป็นใครๆก็พูดอย่างนี้ครับมันโอเคก็ตามหนังสือไปนะฮะก็จะอธิบายตามหนังสือนะฮะถ้าอยากดูที่นอกหนังสือก็ไปดูในคลิปเพิ่มเติมเอานะฮะอันนี้จะไม่เสียเวลาจะอธิบายตามหนังสืออย่างเดียว เพื่อช่วยคนที่อ่านหนังสือไม่ทันนะฮะถ้าใครอ่านทันก็ไม่ต้องดูคลิปก็ได้นะฮะ A พูดว่า how do you feel today? How do you feel? Feel ตัวนี้แปลว่ารู้สึกนะก็คุณรู้สึกยังไงวันนี้นะ today แปลว่าวันนี้นะ How you do feel today? ถ้าเป็นคำถามข้างท้ายต้องขึ้นเสียงสูงนะ How do you feel today? วันนี้คุณสบายดีไหมคุณเป็นไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างนะ B ก็ตอบว่า very happy ก็มีความสุขมากนะหรือ very enjoyable enjoy นะฮะแปลว่าสนุกนะสนุกสนานนะ able เป็นคำที่ต่อข้างหลังคำ adjective หรือคำคุณศัพท์อะไรแล้วจะแปลว่าสามารถนะฮะก็ very enjoyable ก็สนุกสนานมากเลยนะหรืออาจจะตอบว่า good ดีก็ได้นะถ้า A พูดว่า how do you do นะ B ก็อาจตอบแบบเดียวกัน how do you do นะ how do you do แปลว่าคุณคือถ้าเราแปลตามศัพท์เลยนะ ไอ้ do ตัวเนี้ยเป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปล you ตัวนี้เป็นกริยาแท้แปลว่าทำคุณทำ how แปลว่าอย่างไร คุณทำอย่างไรจริงแต่มันก็ไม่ได้แปลงั้น มันแปลว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณสบายดีไหมงั้นนะฮะก็อย่างเมื่อกี้ข้างบนก็บอกแทนที่จะตอบกลับว่า how do you do ก็ตอบ I'm fine, thank you อะไรก็ได้นะ ต่อไป follow up นะก็คือต่อเนื่องติดตามต่อไปต่อจากข้างบนมาเมื่อพูด ทักทายแล้ว หลังจากคำทักทายแล้วก็มาว่า welcome to ตรังก็ welcome แปลว่ายินดีต้อนรับที่จังหวัดตรัง ถ้าเราอยู่นครปฐมเราก็พูด welcome to นครปฐมนะหรือถ้าเราไปรับเขาที่สนามบินแล้วก็ welcome to Thailand นะอย่างนี้ก็ได้ นะทีนี้ถ้าคนเจอกันครั้งแรกเราจะพูดว่า pleased to meet you ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะ meet แปลว่าพบหรือรู้จักนะ pleased แปลว่ายินดีนะ หรือถ้าเป็นประโยคขอร้องอาจจะแปลว่าช่วยช่วยทำนู่นช่วย ช่วย อย่างอาจจะเรา คนเขาจะเสิร์ฟน้ำเขาถามว่า tea or coffee ก็จะเอาน้ำชาหรือกาแฟเราก็บอก coffee please ก็ ขอเป็น กาแฟแล้วกันนะฮะ please อย่างนั้นก็ได้นะหรือ please ตรงนี้แปลว่า ดีใจก็ได้นะ ถ้าคนหนึ่งพูด pleased to meet you อีกคนก็ pleased to meet you too นะ too ข้างหลังแปลว่าด้วยเช่นเดียวกันนะด้วยหรือเช่นเดียวกัน ก็แปลว่าก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันครับเนี่ย ก็แนะนำตัวเอง I am Mali นะเราชื่ออื่นเราก็ใส่ไป I am สมชายอะไรก็ว่าไป I am Trang people ผมเป็นคนเมืองตรังนะ people ธรรมดาแปลว่าประชาชนนะฮะ ไม่เรียก คอมพิวเตอร์ผมมีปัญหาอยู่เลย อ่ะนะฮะจะถามนี้ Can you speak English คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมนะเป็นคำถามต้องสูงนะฮะ can ตรงนี้แปลว่าสามารถ speak แปลว่าพูดนะท่านพูดอังกฤษ ท่านสามารถพูดอังกฤษได้ไหมนะ ก็ตอบอาจจะ yes I can speak English นะ อย่างนี้นะ yes I can speak English ก็ผมครับผมพูดภาษาอังกฤษได้ จริงๆ ไม่ต้องตอบงี้ก็ได้เราตอบ yes I can ก็ได้ละ ถ้าตอบไม่ได้ก็บอก no I can't can't คือ cannot นะฮะแต่ว่าย่อนะฮะเป็น no I can't ก็ได้ หรือจะตอบนี้ก็ได้ I can speak English a little ก็พูดได้นิดๆหน่อยๆนะ little ที่จะว่าเล็กตัวเล็กนะแมวตัวเล็กใช่ไหม a little cat ก็แมวตัวเล็กตัวหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็หมายถึงว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ไม่ได้แปลว่าพูดภาษาอังกฤษได้เล็กๆไม่ใช่งั้น ก็อาจจะพูดงั้นก็ได้ได้เล็กๆน้อยๆนะ อ้าว Can you speak Thai? คุณพูดไทยได้ไหมนะเขาก็ตอบ No, I cannot speak Thai หรือถ้าตอบ Yes, I can speak Thai หรืออาจจะพูดว่า Yes, I can ก็พอละ หรือบอก No, I cannot หรือพูดว่า No, I can't นี่ได้หมดนะต่อไป Excuse me, what can I do for you? ประทานโทษครับ Excuse me เนี่ยอาจจะหมายถึงขอโทษ หรือหมายถึงอาจจะขอรบกวนหน่อยช่วยหน่อยครับอะไรเงี้ยอย่างอยู่บนรถเมล์คนแน่นใช่ไหมเราจะขอเบียดลงแล้วก็บอก excuse me อย่างเงี้ยเขาก็รู้แหละเราขอเบียดลงนะขอทางลง What can I do for you นะ what แปลว่าอะไรเนี่ย key คือคำถามเราจะต้องดูตัว what เนี่ยถ้าถามว่าอะไรนะก็ต้องตอบให้มันตรงกับคำถามใช่ไหมอย่างถ้ามาดูตรงนี้ถ้า where ว่าที่ไหนมันก็ต้องคำถามประโยคนี้ก็ต้องตอบเป็นสถานที่นะฮะถ้า who w h o who เป็นใครแปลว่าใครก็ต้องตอบเป็นคนนะ What can I do for you นะก็ต้องจะมีอะไรที่ให้ช่วยไหมครับต่อไป where แปลว่าที่ไหนเนี่ย key ตัวเนี้ยเราต้องจับตัวนี้ให้ได้ Where are you from? คุณมาจากที่ไหนครับนะอันนี้ก็บอก I am from America ผมมาจากประเทศอเมริกา แต่บอกว่า I am American ก็อันนี้ไม่ใช่ประเทศแล้ว อันนี้คือคนนะ ประเทศเรียกอเมริกา ถ้าคนเรียกอเมริกันเนี่ยฮะ I am American ผมเป็นคนอเมริกันนะ Is it the first time for you to come here? First แปลว่าครั้งที่หนึ่งหรือครั้งแรกนะ come แปลว่ามา here ที่นี่ is อยู่หน้าประโยคเป็นคำถาม ข้างหลัง here ธรรมดา here แปลว่าที่นี่ แต่ถ้าเสียงสูงปั๊บกลายเป็นคำถาม ก็เลยกลายเป็น Is it the first time for you to come here? เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่คุณมาที่นี่ครับคำถามนี้ ก็ตอบ Yes, I come here the first time ใช่ ใช่ครับ ผมมาที่นี่เป็นครั้งแรกครับ หรืออาจจะตอบ No ไม่ใช่ครับ I used to come here last year. ธรรมดา use use แปลว่าใช้นะใช้ดินสอใช้ปากกาเนี่ยใช้ แต่ถ้า use แล้วมี to เนี่ยเป็นบุพบทนะเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียก preposition เนี่ย used to จะไม่ใช่แปลว่าใช้ละ used to แปลว่าเคยนะเคยมาเคยทำอะไรอย่างเงี้ย No, I used to come here last year ก็แปลว่าไม่ใช่ครับผมเคยมาเมื่อปีที่แล้วนะ last year คือปีที่แล้ว last week อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ last month ปีที่แล้วโอเค Do you come alone? คุณมาคนเดียวหรือเปล่า Alone แปลว่าคนเดียวนะฮะ you เป็นกริยาช่วยนะฮะ คือเราดูเราไม่ได้แปลตัวดูเลยนะฮะคือเราแปล you come alone คุณมาคนเดียวหรือเปล่านะในนี้คือเราเรียนแบบภาษาหนังสือเราก็พูดว่า do you come alone บางทีแต่ฝรั่งหรือจริงๆที่เขาพูดกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้บางทีเขาไม่พูดดูเลยเขาถาม you come alone อย่างเงี้ยก็รู้ละถ้าคนก็พูดว่า you come alone อันนั้นไม่ใช่คำถามแหละเห็นไหม you come alone alone เสียงต่ำก็แสดงว่าไม่ถาม แต่เขาถาม you come alone alone เนี่ยเสียงสูงแสดงว่าถามนะไม่อาจจะไม่มีอยู่ แต่ถ้าตัวหนังสืออย่างเงี้ยมันก็จะเห็นดู Yes, I come alone เนี่ยฮะใช่ครับผมมาคนเดียว No ไม่ใช่ครับ I come with my friends ผมมากับเพื่อนหลายคนนะฮะมากับเพื่อนๆมากับเพื่อนหลายคน How many how many แปลว่ากี่คนนะฮะเท่าไหร่นั่นเอง how much ก็หมายถึงเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ how much ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ how many ใช้กับคำนามที่นับได้ person เป็นคนก็ต้องนับได้นะ How many persons in your group นะก็ถามว่าแล้วเพื่อนๆคุณมีกี่คนครับ กลุ่มคุณมีกี่คนครับนะ group แปลว่ากลุ่มนะฮะ your ของท่านนะ person คน how many กี่คนนะมีกี่คนในกลุ่มของท่าน หรือจะพูดว่าในกลุ่มท่านมีกี่คนก็ได้ต่อไป When do you arrive here? When แปลว่าเมื่อไหร่ ถ้าถามเมื่อไหร่คำตอบจะต้องเป็นเวลา เพราะถามเมื่อไหร่ใช่ไหม When do you arrive here? คุณมาที่นี่เมื่อไหร่นะก็ตอบ <laughs> โทษนะคอมพิวเตอร์ผมมันกำลังมันไม่ค่อยพอกระตุกกระตัก I arrived here this morning ผมมาถึงที่นี่เมื่อเช้านี้ arrived นะไม่ใช่ alive alive ธรรมดาไม่มี d เนี่ย arrive แปลว่ามาถึง แต่ arrived เนี่ยมันแสดงถึงการเป็นอดีตนะเขาเรียก past tense เพราะฉะนั้น arrived I arrived here this morning ก็แปลว่าผมมาถึงที่นี่เมื่อเช้านี้เองนะแต่ตอนนี้ที่พูดก็คงจะเป็นสายบ่ายเย็นอะไรละหรือดึก เพราะฉะนั้นจึงใช้รูปอดีตว่าผมได้มาถึงเมื่อเช้านี้เองครับ How do you come here? คุณมายังไงนะคำแปลว่ามา here ที่นี่ how แปลว่าอย่างไรคำถามอย่างไรก็หมายถึงวิธีนะคุณมาที่นี่ด้วย วิธีอะไรอาจจะว่ามาโดยรถเมล์มาโดยรถไฟ มาโดยเครื่องบินอะไรก็ได้นะ by bus รถประจำทาง by train โดยรถไฟ by plane โดยเครื่องบินนะอันนี้ก็ตอบ by train นะถ้ามาโดยรถยนต์ก็ by car ถ้ามาโดยรถมอเตอร์ไซค์ก็ by motorbike อย่างนี้ก็ได้นะอ่ะทีนี้ถ้าจะจากกัน leave taking leave ตรงนี้จากไปนะฮะ take ธรรมดาว่านำมานำไปนะ taking คือการนำมานำการจากนะคือการกล่าวลานั่นเองนะสมมติว่า A เขาบอกว่า "I hope to see you again." Hope แปลว่าหวังคาดหวังผมคาดหวังว่าจะได้เห็นคุณอีก เห็นเนี่ย see แปลว่าเห็นก็ได้ แต่แปลว่าพบก็ได้นะแต่ถ้า S E A C อันนั้นแปลว่าทะเลนะแต่ S W E C อันนี้แปลว่าเห็นหรือพบนะอันนี้ B ก็ตอบ "It's nice to see you again." ก็ดีใจที่ได้พบคุณอีกครับนี่นะ nice แปลว่าดีใจหรือแปลว่าน่ารักอะไรอย่างนี้ก็ได้ คนเนี้ยเขาบอกshe's nice คือผู้หญิงคนนี้เป็นคนน่ารัก น่ารักนี่หมายถึงรักในทางชู้สาวอะไรเงี้ยหมายถึงสุภาพเรียบร้อย มารยาทดีอะไรเงี้ยนะต่อไป A พูดว่า "See you again." See ว่าแล้วเจอกันนะ see ว่าเห็นใช่ไหมหรือเจอก็ได้ See you again เจอกันอีกนะ ก็หมายถึงแล้วเจอกันนะถ้าคนพูด see you again ก็ตอบ see you again ก็ได้นะ ทีนี้นอกจาก see you again ก็อาจจะ see you tomorrow ก็เจอกันพรุ่งนี้นะ see you next month เจอกันเดือนหน้าใช่ไหมฮะsee you soon เจอกันเร็วๆนี้ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะก็ใช้ได้หลายอย่าง หรือจริงๆที่พูดกันก็พูดแค่ see you ก็ได้ละแล้วเจอกันไม่บอกเมื่อไหร่ก็ได้ see you เฉยๆ ต่อไป have a nice trip ก็ขอให้เดินทางโดยดี ก็คือเดินทางโดยสวัสดิภาพนะก็ thank you very much ก็ขอบคุณมาก เห็นไหมเขาเขียน thank you แต่เขาอ่าน thank you เพราะมันควบ thank อย่างนี้นะ เวลา u ตรงเนี้ย k มันจะมารวมกับ u เหมือนมาเขียน k อยู่นี่ทีกลายเป็น thank you very much นะก็ขอบคุณมากๆนะ much ก็มากแล้ว very ก็มาก ก็เลยขอบคุณมากๆครับนะ goodbye ก็โชคดี สวัสดี ลาก่อนอะไรก็ได้นะฮะ goodbye พอ good แปลว่าดี bye แปลว่าลา goodbye ว่าลาดีๆนะก็คือ ก็อย่างนั้นนะฮะก็แปลเอาต่อไปmeeting situation ก็เจอเพื่อน เจอเพื่อนก็ในสาระนี้ก็ฝึกทักทายแบบทางการและไม่ทางการนะฮะผลการเรียนก็คาดระวังความเคลื่อนไหวอันนี้นักศึกษาไปอ่านเองในหนังสือแล้วกันนะ ผมเอา